ต้นกำเนิดนะครับ วี จี ผีถ้วยแก้วแบบฝรั่ง น่ากลัวไม่แพ้ของไทยนะครับ ถ้าพูดถึงเกมผีถ้วยแก้วในบ้านเรานั้น พี่ first เชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนนะคงเคยเล่นกันมาหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะใช้ถ้วย ใช้แก้ว เหรียญ หรือปากกาในการเล่นนะครับ คู่กับกระดานไม้หรือกระดาษที่มีการเขียนตัวอักษรต่างๆ ลงไปในนั้นนะครับ ความหลอนของผีถ้วยแก้วนะครับ ถ้าใครไม่เคยเจอ จะไม่สามารถรู้ถึงความน่ากลัวของมันได้เลยแหละครับ นอกจากนี้เนี่ยในต่างประเทศก็มีการเล่นเกมผีถ้วยแก้ว หรือผีกระดานเหมือนในบ้านเรานะครับ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์นั้นจะแตกต่างจากของเรา วัฒนธรรมการเล่นก็แตกต่างไปด้วยเช่นกันครับ ต่างประเทศจะเรียกว่า ouija จะโหด สยองแค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ เกมผีถ้วยแก้ว หนึ่งในวิธีติดต่อสื่อสารกับวิญญาณที่คนไทยนั้น ชอบเล่นกันมาตั้งแต่สมัยอดีต บางทีสิ่งที่คุณเรียกเข้ามาอยู่ในถ้วยแก้ว อาจจะไม่ใช่วิญญาณที่คุณต้องการก็เป็นได้ แต่อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่รอคอยตัวตายตัวแทน หรือต้องการคนมาอยู่ในอีกโลกเป็นเพื่อนเขาก็ได้ ผีถ้วยแก้วของฝรั่งจะเรียกว่า วี จี ouija หรือ กระดาน วี จี แปลได้ว่า กระดานอักษรและสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเข้าทรงเรียกผี แต่จะไม่มีพิธีการใช้ธูป เทียน และจุดเพื่อเรียกวิญญาณเหมือนของไทย อุปกรณ์การเล่นจะมีเพียง กระดาน และแผ่นเชด หรือใช้ถ้วยแก้วก็ได้เช่นกัน ต้นกำเนิดของ วี จี หรือ Ouija Board ผีถ้วยแก้ว วี จี หรือกระดาน วี จี เกมนี้ว่ากันว่ามีจุดเริ่มต้นย้อนไปในยุคก่อนคริสตกาล ยุคสมัยของพีทาโกรัส เป็นยุคแรกๆที่ใช้ศาสตร์เพื่อติดต่อกับภูตผีวิญญาณ พีทาโกรัสทุกคนรู้จักกันดีว่าเขาก็คือ บิดาแห่งตัวเลข ผู้คิดค้นสูตรคูณ หรือตารางปีทาโกเรียน พีทาโกรัสในสมัยนั้นถือเป็นยุครุ่งเรืองของปีทาโกรัส เขาไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อคณิตศาสตร์โลกเท่านั้น เขายังได้สร้างสรรค์ความคิดหลายอย่างให้กับปรัชญาและศาสนาอีกด้วย ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาลจนถึงทุกวันนี้ ชีวประวัติของพีทาโกรัสบางอย่างไม่สามารถหาข้อเท็จจริงได้ แน่นอน เพราะตำนานเรื่องเล่าต่างๆ ถูกปิดบังข้อเท็จจริงของชีวิตพีทาโกรัสมากกว่าปราชญ์ใดๆ ในยุคก่อนโซกราติส บางเรื่องเล่าบอกไว้ว่าพีทาโกรัสได้ย้ายถิ่นฐานจากซามอส บ้านเกิดมายังโครโทน เขาก็ได้ก่อตั้งสมาคมศาสนาลับขึ้นมา อีกทั้งเขาได้สร้างกลุ่มสาวกของพีทาโกรัสขึ้นมา เรียกว่าพวกพีทาโกเรียน เขาได้เปิดสถานศึกษา ซึ่งผู้ที่จะเข้าร่วมจำเป็นต้องสละทรัพย์สิน กินอยู่แบบมังสวิรัติ และเรียกตัวเองว่ามาเทมาทิคอย พวกพีทาโกเรียนยังมีความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด และความเชื่อว่าตัวเลขเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของทุกสิ่ง พวกเขาปฏิบัติพิธีกรรมล้างมลทิน ปฏิบัติตามกฎการกินอาหารและกฎอื่นๆ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าการปฏิบัติเช่นนี้จะทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากวงจรการเกิดใหม่ และยังเชื่อว่าการชำระล้างวิญญาณที่สูงที่สุดก็คือปรัชญา มุมมองเกี่ยวกับศาสนาและวิทยาศาสตร์ในความคิดของพีทาโกรัสนั้น เขาเชื่อว่าทั้งสองอย่างนั้นมีความเชื่อมโยงกัน เขาเชื่อในเรื่องวิญญาณ วงจรวัฏจักรชีวิต การกลับชาติมาเกิด การเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในร่างมนุษย์ สัตว์ รวมถึงชีวิตที่เป็นอมตะ ซึ่งความคิดนี้เขาได้รับอิทธิพลมาจากศาสนากรีกโบราณ นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงเรื่องราวของพีทาโกรัสอีกว่า เขาได้อ้างว่าตัวเองนั้นเคยเกิดมาแล้วถึงสี่ชาติ ตัวอย่างเช่น เป็นโสเภณีที่สวยงาม เป็นต้น รูปแบบต่างๆของ วี จี หรือ Ouija Board ผีถ้วยแก้วแบบฝรั่ง เอลิจายเจบอนเป็นผู้ก่อตั้งชื่อ และจดสิทธิบัตรขายอย่างเป็นทางการ ต่อมาลิขสิทธิ์ได้ถูกส่งขายต่อไปยังบริษัทต่างๆ กระดาน วี จี เป็นกระดานแบนราบที่มีตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์อื่นๆ ที่ใช้ในการติดต่อกับวิญญาณ มีชิ้นไม้ทรงหัวใจ มีขายื่นสามขา หรือเรียกว่าแพลนเชต เป็นอุปกรณ์สำหรับชี้ข้อความจากวิญญาณ โดยการสะกดทีละตัวอักษร ส่วนวิธีการเล่นก็คล้ายของประเทศไทยเรา โดยการเอาปลายนิ้วแตะบนแพลนเชตเบาๆ แล้วก็ทำการเชิญวิญญาณเพื่อถามคำถาม kokkuri san นอกจากนี้ประเทศญี่ปุ่นก็มีการเล่นแบบนี้เช่นเดียวกัน แถมโด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นอันดับต้นๆซะด้วย โดยชาวญี่ปุ่นจะเรียกว่า kokkuri san หรือเรียกแบบไทยนั่นก็คือ ผีเหรียญ จะใช้เหรียญในการเล่น ซึ่งวิธีการเล่นก็คือให้แต่ละคนนั้นวางปลายนิ้วมือบนเหรียญเบาๆ แล้วท่องคำอัญเชิญ kokkuri san kokkuri san ได้โปรดมาด้วยเถิด คาถานี้จะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ จากนั้นเหรียญจะค่อยๆเลื่อนไปที่อักษรฮิรางานะทีละตัวเพื่อตอบคำถาม โดยชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อว่า วิญญาณของสุนัขจิ้งจอกจะออกมาตอบคำถามแทนวิญญาณของคนตาย ใน YouTube จะมีคนถ่ายคลิปวิดีโอลงเกี่ยวกับการเล่น วี จี หรือกระดาน วี จี อยู่เรื่อยๆ และจะเห็นได้ว่าในหลายคลิปมีคนถูกผีเข้าเป็นประจำ นั่นเพราะว่าคนที่เล่นจิตอ่อนเลยถูกเข้าสิงก็เป็นได้ เอาละครับ แล้วเพื่อนๆนะฮะ คิดเห็นยังไงกับเกม วี จี นี้กันบ้างครับ ใครเคยเล่นก็มาบอกเล่าประสบการณ์สยองกันได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม หรืออยากให้ตั่วเฮียนั้นมาเล่าเรื่องอะไร หรือว่าสนใจในเรื่องอะไรแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ
Eu ordeno que, se tiver algum espírito nessa casa,
Por uno.
Ok.
Soy Fede. Soy Soy Michael. Pasa.
Right. Are there any spirits here that want to contact us?
Rafat, I think when Buzz went behind us, he showed us where he was.